ไหนน้อยครับ โอ้ยใกล้ๆทั้งเจฟคุณผู้ชมครับแล้วรูทั้งคู่ครับคุณเฟรมคุณผู้ชม
ครับผม โดดเช็คอยู่ครับผมนายน้อย
เฮ้ยรอจังหวะ
โดดเช็ค ใกล้กันมากนะพี่ดิวนะตรงนี้ท่านผู้ชมครับเจ๊เหมือนรู้ไหม
ครับ ผมว่าเขารู้เลยเพราะรถเมื่อกี้ขับมาเสียงดังมากคุณเฟรม
เสียงได้ยังไง
อืม แรงไปอ้าว
แล้วมุมนี้เอ้าเขาเขาเฟกหลอกเอาเลยครับสองหนึ่งสองหนึ่งแล้วปาดหนึ่งไม่ไหวสองกระบอกครับผมโอ้หนีสปอยครับผมเฟิร์สบัตแรก
เฮ้ย
อาร์ อาร์ คิว ครับ อีกหน้าหนึ่งนายน้อยก็โดนเก็บเช่นเดียวกันครับผมแลกกันไป
โอ้โห เอ้า จังหวะเทครับเจฟซัด เรียบร้อยหงายชดา โอเคครับเสียกันหนึ่งต่อหนึ่งเดี๋ยวจะเชื่อ
ใช่ครับผมเป็นทีมที่ไม่มีลุ้นแล้วนะสองทีมนี้ครับผมเล่นเพื่อประคองตัวครับ แล้วเป็นคอนสแตนฮะเอจอดส่งซีสกายล่วงจากรถครับ
โอ้ยมอนสแตน
จะเก็บคิวแต่มุมนี้ปิดไปแล้วครับจะดูอิด ผมว่างัดว่ะงัดจริง
แล้วได้เลย
นี่ไงงัดจริงปกติไม่งัดนะ
ใช่ครับวันนี้เปลี่ยนหมดแล้วไง
อ่าแล้วครับขับมาชน
สวิตช์บอลหมดมาแล้วหมด
ลงมาสามหมดจากเกมไปหนึ่งเออร์เนอร์โดนอีกหนึ่งน้องท่านผู้ชมครับแล้วเป็นสองศพของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
โอ้โหแล้ว Faze clan เฮ้ยเบียร์สิบเอ็ดรถติด
เฮ้ยงาน
รถติดรถติด
งาน แล้วกอนซันนี่ทำได้งานเข้าเลยครับ
รถเรียบร้อย
Faze clan เสียหนึ่งฮะ
โอ้โหแล้วจอดตรงนี้ผมบอกกันนะวิกฤตจากคา Faze clan อะไรครับเนี่ยรถมันยางแต่ละทางฝั่งเจอเจฟครับไปได้ เอฟ ซี ปอตามไปอีกหนึ่งแล้วสเปย์ตามกอตนี่อีกหนึ่งชุดด้านหลังสเปย์ตามมาคูณสามเอ็มโฟล่าเข้าครึ่งหล้อด
เฮ ย
ขับผ่านไปบนเขาเป็นแวมไพร์เรารับอยู่แล้วคุณเฟรม
โอ้เขาไม่ยิงต่อเอ็มไฟรอดครับผมแต่เบสเบตไม่รอดครับ
โอ้เราเช็คชื่อขึ้นอย่างนี้หมดแล้ววิกฤตนะตรงนี้ โอ้โหเรามาเล่นกันตรงนี้หมูว่าโดนอินฟินยัดนะเอาจริง แล้วเช็คชื่อขึ้นแล้วครับดูครับว่าทิมไหม
เรียบร้อยครับ ไม่แล้วแวมไพร์เนี่ยรู้อยู่แล้วครับว่าเป็น Faze clan ครับ
อู้แต่แวมไพร์ก็มีไฟใหญ่คุณผู้ชมมาดูผู้เราขอมุมใกล้ขอดูมุมนู้นก่อนตากล้องครับ
เฮ้ย เอาแล้วท่านผู้ชมฮะ
แวมไพร์กับ โบดัสขอร้องตากล้อง
ห้าคะแนนครับห้าคะแนน
เฮ้ยบังเกิดก็มาด้วยเราอยู่กับเซนสมุนด้านข้างตรงนี้มาชื่อขึ้นมามาที่โดนกดจากเว็บแล้วเนตมาเฮ้ยไม่ตายเหลือจะเชื่อ
เฮ้ย เอาแล้วลงมาแล้วจะเวฟน็อกก่อนจังหวะนี้แล้วฟอลโล่ช็อตตามแต่ไปก่อนน็อกสองงานเข้าที่ไร
กดดาตกหมด ที่เราเป็ด
เอาแล้วท่านผู้ชมฮะแต่ยังเช็คชื่อไม่ได้
กดดาดันใส่ กดดาจะเช็คชื่อแล้วเฮ้ยต้นไม้ไม่มีใครครับผมก็ได้ก็เกิดภาพหลอน
แต่ว่าจะขึ้นมาเช็คชื่อ เอาแล้วท่านผู้ชมฮะคือ Faze clan ก็ไม่รู้เป็นแวมไพร์เพราะว่าชื่อยังไม่ขึ้น
แล้วมา ใช่ แล้วเนตลูกนี้เข้าสโมกแล้วหนีแล้วบาสโตนเนตอีกลูกหนึ่ง
เฮ้ยฟุก ไม่หนีต้องหนีนะ
สโตนต้องถอยแล้วฟุกอีกแล้วจ่าแล้ว
แล้วจะเป็นเอาแล้วครับผมแวมไพร์งานเข้า
แล้ว ฝ่ายสามฟูหูยแล้วดู ดูลากมาหายหนึ่งหายสองหายสามมุบลายเดียวเสี่ยวทั้งตี้
ไม่คือปกติแวมไพร์ไม่เล่นแบบนี้นะครับกลางวงเขาไม่เล่นนะครับ
โอ้โหเหลือแค่สตอรี่บอกเลยว่านอนสภาพตัดภาพมามุมล่างทางฝั่งตัวกล้วยชีครับใส่ไฟตัวหมีภูตรงนี้อยู่แล้วบูรุโตะครับล็อกไอจะเบคอนไทม์ได้
เอาละครับเกมนี้เดือดมากรถเฟียนลงมายิงเมกาไมล์น็อกดาวน์ไปสวนกลับไปเองน็อกดาวน์อีกคนหนึ่งท่านผู้ชมว่าเบคอนไทม์ไฟนี้ได้เปรียบนะครับอีทูนายโดนน็อกดาวน์ไปอะไรแค่และเจตตี้โดนเก็บเกมคิมมี่ครับ
โอ้ โอ้ โหแล้วดูทางฝั่งตัวเองครับซ้ำไอออกเกมไปแล้วเฟียครับไปซ้ำเอเดียตรงนี้แล้วดูเหลือแค่ใครเอ่ยเหลือแค่ซีเนี่ยมุมบน
โอ้ข้างบนก็เดือดพี่ดิวนะผู้ชมฮะแล้วแฝงยังจุบูโซนอยู่เลยเล่นช้าจัด
มาลอนขึ้นมาค้ำ แล้วดูแล้วดูมาลอนเดินใส่ทางนี้แล้วเจ้าเกอร์ไปรับวงครับลายล่างครับคาเปอร์กระบี่ทูนายไม่จบไม่สิ้นครับ โอ้ตบตีไม่ดีขึ้นเลย
ไอ้วง
วงไปไหนวงวงบนซ้ายไม่อยู่คุณเฟรม
เฮ้ย
มาดูเดินคู่เอิร์นี่กับมาลอนเดินใส่ทางฝั่งรถเฟียสครับซ้ำไม่ก็มาเอาเกมไป
แล้วไปกดใส่ซีเนียระยะนี้ซีเนียต้องหนียาวๆไปก่อนครับผมกล้วยชี้เป็นได้คิวมาเป็นหมีภูครับ
ครับผม
ถ้าวงหนีแวมไพร์กับ Faze clan
งานเข้าแล้วอีทูนายครับหลายแค่ตายวงไปครับบูรุโตะตายวงเหมือนกันเจ้าเกิดบูดตายตอนนี้มาแล้วโอ้โหคู่
วง
อะไรครับเนี่ยเกมนี้สี่ต่อสี่อีกแล้วคุณเฟรม
เอาเลยครับบุรีรัมย์กับบางเกิดแบ่งคนละหลังแล้วเป็นหลังใหญ่ด้วยเก่งโซควักเนตเปิดประตูมา
แล้วคำดีปั๊มยา
แล้วปิดประตูเปิดประตูมาแล้วปิดประตูแล้วสุดท้ายเป็นอีทูนายจบสิบหกมีสองคิวครับผม
ผู้ด้านหลังเต็มก็มาแจแล้วออนไลน์ครับยังเคาะตรงนี้ด้านหลังอยู่เหมือนกัน โอ้สี่สี่สี่ครับเรียบนี้คุณเฟรมครับบ้านใกล้วงโอ้วงกักเขายังอยู่ได้นะแวมไพร์
ใช่ครับผมแล้วจีนายโดนเปิดหัวมาจาก
โอ้
เอ็ม สองสี่ ป๊อปครับ
มุมไหนเอ่ยยิงรู้ข้ามมาคุณเฟรมฮะ
หน้าผาป่ะผมว่า
ล่าสุดนะ
ใช่ป่ะผมไม่เห็นอะ
ไม่มีใครเห็นนะตรงนี้นู่นครับไกลนี่ก็ไม่เห็น
ที่สัมผัส
ไปจอดอยู่ไหนครับท็อป โอ้แต่ตอนนี้ลุ้นก่อนแล้วเน็ตข้ามบ้านมาแม่ไม่ถึงเก่งโซเคนเนส โอ้แล้วดูครับขอดูด้านหลังเคนนี่ก็เจอลูกซองอยู่หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ เปิดเฟซครับแม่เกมนี้ลงสนามนะ พักใครพักดีทูอี
ใช่ครับผม
โอ้บ้านนี้ก็ยังไม่จบผู้ชมครับแล้ว เอ็ม เอส ซี เองต้องไหลเข้ามาเล่นในวงให้ได้ครับแล้ว
เข้าไม่ได้เอาโดนกดยับเลยแล้วเป็นป๊อปเปิดหัวเบวี่
ป๊อปใส่บีวีอีกแล้วแล้วบาคารี่ตายไปไปคิวของ เอส โอ เอ็กซ์ ไป
เอส ซี ทู ขึ้นรถรถควันขึ้นไปแล้วครับผมแล้วเคลื่อนที่เหมือนจะไปตีเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์หรือเปล่าครับผม เอ็ม เอส ซี วิกฤตแน่นอนโดนสเปรย์ยาวๆมา แล้วลากมาก่อนครับผมปอนใส่ โอ้บ้านนี้เดือดจัดนะพี่ดิวนะใครพลาดสองน้องมาไหนโดนชาร์จเลยแล้วนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยแล้วนี่ไงจีนายโอ้โหปาดหัวไปหนึ่ง
ทัมมิ่ง เฮ้ยไม่น็อก
ไม่น็อกเฮ้ย
โอ้โหเลือดดำเยอะมากแล้วน็อกสองเลยระเบิดของดับ
แล้วนี่ไงครับลูกนี้จากนาบ โอ้โหนัดแรกไม่เป็นไรคุณเฟรมเดี๋ยวไฟดับไปก่อน
โอ้แล้วจังหวะนี้ เอ็ม เอส ซี ทีมนะหวานเจี๊ยบเลยครับ
แล้วดูครับมาแล้วเพนนี่เอสครับเข้ามาเคลียร์บ้านแล้วน้ำติดไฟมาไม่เคยกลัวเป็นเฮลน็อกไปก่อนเฮลแล้ว
ติดไฟ เรียบ เอาได้ก่อนสองก็ได้เสียเปรียบเฉยเลยครับบิงบางเกิดชาร์เปอร์สิบสี่ครั้งหนึ่ง
แล้วดูแล้วดูคำดีตรงนี้อยู่แล้วรอจังหวะอยู่คอนสแตนมุมข้างกับออนไลน์แล้วคอนสแตนครับไปเผาแล้ววิ่งกลับประตูปิดประตูปิดที่ตีตรงนี้อยู่เกือบเหมือนกัน
วิ่งกลับหลังแตก เปิดก่อน
แล้วพี่ฟ้าจากหมูน้อยมา
เอาแล้วมันมั่วบ้านงาน มั่วบ้านงานประตูปิดอยู่ประตูปิดอยู่เป้มา
แล้วประตูประตูระเวง
เฮ้ยยังไม่มีใครได้นอน
ประตู นอนปั๊มยา
นอนคำดีขึ้นมาแล้วอะไรที่โดนน้องอีกครั้งหนึ่งจากคำดีแล้วอะไรที่ออกจากเกมไปเลยด้วยแกรนเนตคิวครับเฮ้ยวง
หมดเลยปะเนี่ย หมดเลยบุรีรัมย์จบสิบสาม
แต่วง
วงเข้าบ้านนี้บุรีรัมย์รีบดันทำไมครับเนี่ย อ้า
ถ้าเป็น Faze clan หรือว่าแวมไพร์นะร้องนะ
เออโอ้แล้วก็สะบกชุบเพื่อนครับปล่อยเพื่อนไปเถอะเพื่อนไปดีแล้ว
คือมันน็อกสองแล้วไงประเด็นอ่ะเขาเลยเริ่มเดินเกม
บุรีรัมย์ครับวิ่งไปใส่บ้านแล้ววงเอาตัดภาพมาเจฟโอเคครับแล้วไปครับ
เอาแล้วที่
แล้วบัวลอยออกอีกหนึ่งครับอันนี้เก็บคิวไปเป็น ดี พี ของเขาแล้ว TonyK ไปซัดโลแกนเฟสแคนกับอินฟินใส่กันแล้วผู้ชมแบบแวมไพร์ยังนอนอยู่นอกวงแล้ววอลดัตดับดักให้สุดครับผมแล้วจัดให้กับพี่
เอาแล้วที่ท่านผู้ชม เฟแคน เอาแล้ว แวมไพร์อยู่นอกวงวิกฤต เฮ้ย แล้ว Faze clan
Faze clan
ไปแล้ว
โอ้โหแล้วเบคอนจะเดินขึ้นมาตีวาระหรือเปล่า
ผมว่าทีม ไม่แต่บ้านบางเกิดยังมีบ้านแชร์อยู่นะ
ใครจะขับผาไปแล้ววางจะดูนี้ Faze clan ออกจากบ้านพอดียังไงแล้ว โอ้โหใครก็ได้มาตินได้ตะวันเย่มาตะดุยครับเป็นปอนใส่เอซีได้
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับเอ็ม
เฮ้ย
เอส ซี วิกฤตครับผมแต่ตรงนี้ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วครับสองทีม แต่สเปย์ใส่ป๊อปน็อกดาวน์เหลือเชื่อฮะออกมาปาสโมกแบบนี้
โอ้
ผมว่าไม่รอดแล้ว เอ็ม เอส ชลบุรีครับเกมนี้
แล้วก็ดัดไปล็อกจังหวะ ทู เค ได้ขึ้นสโคปเช็คชื่อตรงนี้มายังกด ทู เค ไม่ลงครับแฟดมีหนึ่งคิวตั้งฝั่งคอนเซ็ปต์ครับซ้ำ ทู เค ออกไปแล้วบอลเฮ้ยชนเรียบร้อย
หมดสโมกมาชนเรียบร้อยฮะ เอ็ม เอส ซี จบอันดับที่สิบเอ็ดครับผม แม่งานเข้าที่เราเป็ดครับ
ครับผม
ก็ด่าสเปย์
แล้ว เราโอ้ยแล้วเบคอนแฟดยึดบ้านแล้วไปทีมกลางวงกันหมดสเปรย์มาก็ได้กดใส่รถเฟียสหนึ่งสองหนึ่งสองแล้ว
ยังไง ผ่านไปเดียว
ไม
รอด่
ไม่ทันนะพี่ยงครับหมดพอดี
โอ้แล้วไปที่มีหนึ่ง Faze clan
ไปแค่จ่ามุมไปแค่ยา
โอ้แบบนี้เฟสแคนจะ เฮ้ยอย่าพึ่ง เฮ้ยเกิดว่า Faze clan กำลังจะ
จะหมด
ไม่หมด
ยังตุนอยู่
ไม่แต่ว่าแวมไพร์เขาไม่ได้ครับ
แวมไพร์กำลังมุดเข้าวงคุณเฟรมเมื่อกี้เหมือนขึ้นรถแล้วแวนสโตนขึ้นมารถขึ้นมาแล้วบนเขา
ห้าแต้ม
แล้วเรียบมาคำดีระเบิดจากคำดีแล้วแวมไพร์สโตนยังอยู่ช่วงนี้
กอไผ่ระเบิดโดนระเบิดเอาแล้วท่านผู้ชมฮะ เอาแล้วครับ
เฮ้ย ผู้อังสไตล์ขาดหนึ่งและหนึ่งลูกจากคำดี
เฮ้ยเอาแล้ว เอาแล้วเหลือเอ็มไพคนเดียว อีกลูกหนึ่ง
เห็นมาไฟต้องเหนียว
คำดีปาเฟแคนเฮ้ย
คำดี ยังยังเหนียวอยู่แล้ว
โอ้โหงั้นก็
โอ้โหเพื่อนไปยิงอินฟินครับคำดีบอกเอาอินฟินก็ได้วะไปไปเสือลุย
ไม่ตะกี้ระเบิด
ไม่ครับคำดีบอก
นะครับท่านผู้ชมเก่งไปหมดแล้ว
แล้วคำดีเซตบอลหนึ่งลูกต้องรีบชุบครับแล้วสโตนยังปั๊มตรงนี้อยู่ สโตนขึ้นเล่นขอบวงด้านบนครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าวอลรัสจะโดนเข้าจากหลังแล้ว โอ้โหมุมที่ Faze clan เข้าเล่นลำบากจริงคุณเฟรมแต่ที่บอกครับมุมอื่นไม่มีให้เล่นแล้ว
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นน่าจะมีมุมเดียวในวงว่าที่มีที่ให้บังนะ
อืม
แล้วหมูน้อยเช็คมุมไกลครับบ้านนี้บางเกิดมาแล้วว่าหวานเจี๊ยบแล้วดูเมย์แชร์บ้านข้างๆเป็นทางฝั่งตัวเบคอนแล้วสแปมรถใส่มอไซค์ครับ
เอาละท่านผู้ชมครับสถานการณ์ตอนนี้ถึงเครียดแวมไพร์ยังอยู่ไหน
เฮ้ยรถนี่มาแล้วสโตนเฮ้ย แวมไพร์หมุนอยู่ด้านนอกนู่นเลย
เฮ้ยสโตนเข้ามาอยู่ขอบ
โอ้โห
เหลือเชื่อ
ขอบชีส
แต่ Faze clan ได้ลุ้นกว่านะเพราะอยู่กลางวงในเฟสห้า
แต่กลางแล้วดูตัดมาตรงนี้
แล้ว
แล้วเดวี่
เบวี่ได้คิวอัพตายโดนเก็บเกมโดยกอทันนี่ครับ
ครับผมแล้วอ้
เหลือเก้าทีมแล้วไประเบิดของคำดีโอ้ระเบิดไม่พักเลย
ออีกหนึ่งลูก แล้วกอไผ่ครับซัดคำดีครับยิงครับปลายนั่นระเบิดพี่ชมฮะเอาไปหนึ่งนัด มาติน เห็นสกบเช็คบ้านมาแล้วแต่เจ้าดุยครับยิงเอาเวทีน็อกไปแล้วเคาะแถบแถบข้ามมาจากมาตีนตรงนี้นะดาบซับเวทีเอาเกมไปเหมือนกัน
วงบ้าน Faze clan ผมว่า ห้าคะแนนจากแรงกิ้งมีผลแล้วฮะ
แต่ตอนนี้ก็บอกเลยนะ
แฟดอยู่ไหน
แฟดแฟดแฟดยังอยู่ครับอยู่บ้านเช่าข้างๆคุณฟิล์ม
เฮ้ย ต้องไก่นะถ้าอย่างนี้ท่านผู้ชมฮะ
แล้วจะดูสัตว์หนีหมอกเกมไปหนึ่งแล้วนี่ยจั่วครับตรงนี้ถ่ายเลยครับห้องน้ำแตก โอ้โหส้วมแตกคุณผู้ชมครับรอบนี้
โอ้โหนี่เป็นส้วมไม้นะครับ
เนต โอ้โหตัวโยกกับรัดนายเด็กลูกหนึ่งจากฟุกหกหกหก
ไม่น่ารอดทัชนาย
ฮึม เรียบร้อย
เหลือเก้าทีมท่านผู้ชมฮะแฟดมีลุ้นนะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าถูสองคนแล้วแบบ
อู้แล้วขับใบอาแล้วครับคอนเซปต์ที่มุมใกล้ก่อน
แบบนี้สโตนไม่มีที่เล่นแล้ววาวดัต
เอ้า ยัง
ยังไงแล้วเอ้ย
เอ้า
ใครไม่รู้ออกไปเมื่อกี้
ไม่รู้แล้วสโมกชิงหัวเพื่อนครับ
เหลือเชื่อ
จัดดุยไปขับชนใครเอ่ยเมื่อกี้อินฟินโลแกนโดนกินนี่ซ้ำไปเต็มจบอันดับที่เก้ามีสองคิวแล้วเฟสแค่รับวอลดัตเลย
อ่าแล้วเข้ามาช้าแล้วเฟสแคนจะบวกเพิ่ม จะบวกเพิ่ม จะบวกเพิ่มหรือเปล่าหลังเข้าหน้าเข้าแล้วเบคก็ทำห้า kill ไปแล้วกับรถเฟียสเคนนี่โดนเปิดจากซุป
เบคอนมัน อู้ แล้ว
แฟดเจ้าคิวมาแล้วโดนเฟียสได้โรแกนมาอินฟีจบอันดับที่แปดครับผมโดยบางเกิดด้วยแล้ว
โดยก็
TonyK ได้ก็ตอนนี้ไปอีกหนึ่งเอาแล้วท่านผู้ชมฮะ
แล้วจั่วข้ามมาจากวาลุนไฟกดบอตตี้ครับโอเฟสแกนเปิดหมดแล้ว
เฮ้ย ห้า kill ห้า kill เฟสแคน
แต่แวมไพร์ยังอยู่แวมไพร์ยังอยู่ด้านซ้ายบนของวงคุณเฟรมแล้วก็เราดูครับตรงนี้
เอาแล้วเฮ้ย
แล้วบูบัตก็ยังอยู่ครับซุปไปไหนซุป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 ไก่สกัดคุณเฟรมเหลือแค่ทางฝั่งของตัวบูบัตเท่านั้นเอง
ซุปไม่อยู่แล้ว เอาแล้วท่านผู้ชม
กดเฟียสครับไปรักหมูน้อยได้ครับบ้าน
ผมว่าเฟสว่ะ เฮ้ย
โอ้โห
เฟสห้าคะแนนบวก ranking นะตอนนี้
แล้วจั่วข้ามมาเป็นเบคอนทำเบอร์ดี้ครับน้อง TonyK ที่ขาแตก
ถ้าเฟสจบหลังแวมไพร์การันตีเข้าสู่รอบ grand final และได้ตั๋วเลย
ถูกต้องครับดูครับหันไม่เจอด้านหลังครับสโมคขึ้นจางๆนั้นกอไผ่กอไผ่ยังอยู่แล้วเนตลูกนี้ชิงบ้านครับบูบัส
บูบัส เฮ้ย
โอเคครับบอกว่าไม่เจ็บ
เฮ้ย
บูบัสขยับยาขยับเยอะไอ้น้อง
เฮ้ยสองทาง
สองทางจะรับไม่ไหวอันนี้ชิงบ้านโอเครอดไป
ไม่เข้า วงสโตนภาวนาวงต่อไปต้องดีดกลับไป
แล้วตรงนี้ทาบอยู่ทาบอยู่
ไม่วงต่อไปวงในทาบถ้าวงต่อไปทาบได้ลุ้น
แล้วป่าระเบิดสวนแต่ TonyK หลังบ้านคำดี
ตอนนี้คะแนนเท่ากันนะรวม ranking ด้วย
ครับผม สุดเฉียบเยียบด่วน
เอานะฮะดราม่าจะจัด
นู่นขึ้น damage ขึ้น damage ขึ้น
ขึ้นแล้วเจ็บ
ว้า ยไปเลยไฟ
โดนเรียบ
รถทะลุมาทะลุรถทะลุรถทะลุรถโอ้
นิ่งพอไหม ไม่นิ่งพอเรียบร้อยผมเฟสแค
เฟสแค
น
น
ไม่ได้ไก่เก็บทีนะ
โอ้
แต่ได้เข้า
โหขอร้องครับ
สู่ สี่ยังไม่ชิปซีซั่นสี่อย่างเป็นทางการครับผมเหลือเชื่อ
บูบัส เอ่อไอ้ ก๊อฟไปน้องรักอย่าเพิ่งออกไปน้องก๊อฟรอก่อนแล้วเด่นขึ้นมาบนไฟยังไม่ตายครับโอ้หลวงพ่อโจ้เดี๋ยวแล้วกันแล้วบูบัสไปจวดน้องบีมเฉยเลยแล้วบูบัสเปิดโบตรงนี้ประตูแตก เข้าบ้านอย่างชันครับโอ้โหบูบัส
เอาแล้วฮะลุ้นแค่แฟดแล้วครับตอนนี้ท่านผู้ชม
โอ้ โห อะไรวะเนี่ย
อู้ช็อต replay ของแวมไพร์สองซีซั่นติดแล้วครับ
อยู่ดีก็ตื่นแล้วตัวโหมาคำดีระเบิดด็อกอีกแล้ว
ซีซั่นที่แล้วก็เป็นอย่างนี้แวมไพร์เกมสุดท้าย
โชกนี่นะคุณเฟรมนะจริงๆนะมาดีมาดีแล้วก็แดงเนี่ยสุดท้ายอีกแล้ว
ไอ้ ออกคำดี
คำดีได้อีกหนึ่งคำดีไปหนึ่งลูกกับห้าคิวไปแล้วก็เกมเนี่ยคิวแล้ว
เฮ้ย และเรียบร้อยผมก็ไผ่ออกจากเกมคำดีได้ระเบิดของ Faze clan มาไม่ต่ำกว่าสี่น็อก
ตอกแล้วป่าเพิ่มตอนนี้เริ่มหมั่นเกิดอาการหมั่นเขี้ยวจนก็คำดีบอก
วัดได้ไก่ย่างแล้วพี่ดิว แต่ถ้าได้ไก่เขาเข้าเลยนะ
ไก่ย่าง
เพราะว่าเขาจะได้เพิ่มอีกมาสามคิว
ทุกคน ถ้าผมเป็นบูบาผมเปิดไบออแล้วพี่ผมไหว้เลยครับผมขอ
ไม่ได้ไม่ได้สปิริต
ไม่ได้อะโทษที
โอ้โหท่านผู้ชม
แม่อยู่ดีเกมนี้ก็มาหมันนะคุณเฟรมนะตอนแรกแบบบอกเลยว่าล้างหน้าคนละ
ลุ้นเกินไงเมื่อกี้
เราล้างหน้ากันคนละรอบสองรอบนะแม่พอเข้าเกม
ตัดสินใจดีมากนะพี่ดิวในการที่มาคอนเทนเนอร์ของ Faze clan ครับ
แต่เลทลูกแรกที่คำดีโยนใส่คือเสียวเหมือนกันนะ
เน็ตลูกแรกเนี่ยไม่เป็นไร
ลูกต่อไปอะหัก
ไฟไม่สะบงพาม
อู้แต่เหมือนกันนะคุณอะ
โอ้โห
พอดีหันไปเจอพอดี
ตัดภาพมาคำดีครับ อูบัตต้องเข้าวงแล้วต้องคานเข้า ค่อยๆคานอูบัตความหวังสุดท้ายของทีมถ้าทำได้คือพระเอกของทีมแฟลตเลย
แล้วดูไอ้น้องบีม ที พี พี เห็นไหมงูเลยก็มาอยู่ที่ไหนอยู่ที่เอว
เลี้ยว
เย่เย่
ขาลงมา
ครับผม
น้องบีมปาดไหม
อย่าขวาบางเกิดเห็นไหมแล้วงู
เฮ้ย คำนี้ไม่เห็น
งู
ระเบิด
งู
เฮ้ยโดนจะโดนยิง
ให้โดเช็คอ่า
เรียบ อ้า
โอ้เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยผมตกชั้นแล้วครับแฟดสี่ทีมอย่างเป็นทางการครับ
อ่ะคุณเฟรมนับชื่อสิ
อะไรนะ
นับชื่อสินับชื่อ
เค โอ จี ไน ดับเบิลยู ที แล้วก็แฟดครับตกชั้น
ลุ้นหนึ่งลุ้นหน่อยจริงๆนะจริง
แต่ว่าเกมนี้มันลุ้นถึงวงสุดท้ายจริงๆฮะ
มันครับ
อ่ะอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
มาคุณแล้วใครได้แชมป์
ผมเหรอ
แกเขาว่าใครได้ไก่ช็อตเนี้ย
เบคอน
ผมให้บางผมเอาบางเกิดแล้วกัน
โอ้โหวง วงดีดหาบังเกิด รั่วนะเว้ยคุณอะ
โทษที ให้เกมนี้มันเหนื่อยนะมันหอบหอบมันเหนื่อยผมมาเกมเนี้ย
ลุ้นเหนื่อยว่ากองเชียร์
อย่าทุกเกมนี้ลงสนามทีเดียวคือห้าคิวนะ
คือจังหวะที่วอลดัตขับมา Faze clan นี่คือซัดหายเลยนะ
โอเคครับ
ท่านผู้ชมผมบอกเลยช็อตเปลี่ยนเกมคือช็อตนั้นเลยนะครับ
ใจไม้นะ
และ kill feed ที่ขึ้นมาตอนแรกที่วัมพายหายสามมา Faze clan ก็ใจมาผมบอกให้
ตอนจะถอดหนึ่งเบียร์ที่เอ็ดตอนก่อน <laughs> ไปผ่านก็ใจมาเหมือนกัน
เออ
แล้วโอ้โหนี่สแนปสแนปลงมาแล้วสแนปสแนปมาแฟดเมื่อกี้ดังจิ้ว แล้วครับมาลอนแซบอยู่แล้วน้องบีมโดดเช็คกับสร้างเสียงแบบนี้ครับดึงความสนใจของมาลอน
สร้างเสียง
แล้วเนตลูกนี้ กำปลาสวนมา ไม่เข้าครับชั้นสองเหลือเชื่อครับแม่น้องบีม อะไรครับเนี่ย <coughs> แล้วโดดจั่วจากมาลอน
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับวงเริ่มเดินครับ ตรงนี้คิวโดนบ้านแล้วเป็นเคนนี่ปิด Faze clan จบอันดับยัง จบวันนี้จบแล้วครับอันดับที่สี่
จบสี่ครับผม คุณจะจบไม่จบ อ่า
ต้องออกฮะ อาร์ คิว
โอ้โหแล้วดูครับมาคิวน้องบีมครับรอเป็นตัวแปรนะตรงนี้ชมนะ ใครเปิด
เอาละตึงจัดจัดคิดดูดิพี่นิวต้องนี้เป็น Faze clan กับแวมไพร์อะ บางเกิดแวมไพร์ Faze clan เบคอนนำแล้วเรียบร้อยน้องบีมตัดคำดีครับ
ไม่ เป็นบางเกิกเป็นเป็นนี่เป็น Faze clan แวมไพร์นะครับแฟต
เออเนี่ยถ้าต้นนี้เป็นแฟดอะ
อุ้ย
อุ้ย
รีไหมกิริเกมไหมทำไมไหม
วงสุดท้ายครับกลางวงที่สุดน่าจะเป็นตรงอุ้ยลานโล่งอะลานโล่งกลางบ้านนะผมว่าเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้าของน้องบีมเลยอะ
แล้วเปิดไมค์แล้วมาต่อยกันไหมคุณเฟรม
ไม่ได้ครับ
โทษทีครับ มาลอนว่าเถียดยาว่ะดูทรงจริงด้วยครับมั้งเออนี่ออกมาแล้วแล้วน้องบีมุมไก่เฮ้ย
ปาดขวาเรียบเฮ้ย <laughs> โอ้เกมนี้รั่วนะคุณซัฟเฟอร์
โอ้ คุณนั่นแหละ
ปาดขวามาจัดดูอิด
หลบก่อนแล้วกันครับเล่เล่นลิ้นเล่นลิ้นเล่นลิ้นมาเกิดบอกเรากินฟรี
อย่าบอกนะว่าบางเกิก
แต่บางเกิดชิดบ้านบางเกิดชิดบ้านมาเออนี่บอกยังครับยังยังไม่ชุบตรงนี้อยู่แล้วขึ้นชั้นสอง
บางเกิก
รถเบียร์ขึ้นชั้นสองมาแล้วหันมายิงประตูยิงหน้าต่างเรื่อยๆครับไม่มีคน
เออ
แล้วมาลอนลูกซองเฮ้ยลูกซอง
ลูกตองสยองไหมโอ้
โป้งเรียบร้อยครับผมเออนี่แล้วดูบางเกิดจากเคมบางเกิดเคมมาเนี่ยทะลุบ้านมาจากคำดี
บาลอนน็อก
ฮึมเมา ระเบิดตัวเองครับเหลือเชื่อ อ้า อะไรครับเนี่ย
โอ้ เอาละสามต่อสาม สามต่อสามแล้วเกมนี้เรียบร้อยผมน็อกไปหนึ่งครับหมูน้อย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ตัดบาลอนได้เออนี่ปั๊มเลือดทันไหม ไฟโดนตัวเอง
เอาละหมูน้อยซ้ำกันเลยแล้วกันครับคานพันแค่พันขาหมูน้อยไฟดักตัวเองอยู่นะบูสโมกแล้วบูกับเพื่อนปีเข้าปีดอกแล้วลงมาแล้วสโมกให้ดูคนปั๊มยาครับผมเหลือเชื่อตากล้อง
โดนมา เรียบห้าตัด เอาได้หนึ่งคน
หนึ่งต่อสองหนึ่งต่อสองเออนี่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 ทำได้ก็บ้าแล้วครับผม้
หนึ่งสองเออนี่ทำได้ เออนี่เคยทำได้แล้วเออนี่ทำไม่ได บางเกิกอีสปอร์ตโอ้โหเกมนี้เดือดเหลือเกิน
บาเกอร์อีสปอร์ต เรียกผมทายดู
ไม่ใช่
ไม่แต่คุณเนี่ยต้องเคลียร์นะคุณไปเจอแวมไพร์
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คุณเฟรมคุณนี่ไปหาทำนะ
แชมเปี้ยนใน Super Weekend
อีกเอ็น The Infinity
The Infinity
ขอแสดงความยินดีด้วยครับผมฮะนี่ครับโฉมหน้าของน้อง
อันนี้คือแชมป์นะไม่ใช่แค่แชมป์วีคสามนะ
ถูกต้อง อะไรอะ
แชมเปี้ยนเลยแชมป์ในลีกเลย
ใช่ สุดยอดรอบท้องช้าง
ตั๋วใบนี้จะเป็นของที่สองคือเดี๋ยวจะมีบอก
ครับผม
นะครับ
นี่ครับผู้ชมฮะโลแกนครับก็ TonyK ครับ นูซี่มีล่าครับเนี่ยแล้วก็เอ็กคอฟเวสครับ
ไอคอเวสไม่ได้ลงนะเหมือนจะลงมาแค่เกมสองเกมป่ะแค่นี้ เอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุป most valuable player ดีกว่าฮะ ว่าใครจะเป็นผู้เล่นทรงคุณค่าประจำลีกซีซั่นสี่ของ PUBG Mobile Pro League Thailand ครับ คุณว่าใครนูซี่
หนูซี่เหรอให้ไปเถอะ
ให้ไปเถอะยิงขนาดนี้ปีศาจ นะ
ครับผมซูมยากขนาดนั้นอะ
ขายวิญญาณให้กับซาตานไปแล้วครับในการยิงแบบนี้ของนูซี่ฮะ
กินผักบุ้งวันละตันหรือเปล่าที่บ้าน ตาทีเหลือเกินนะ แล้วฮึ่มมาเรียบ เก้าสิบเก้าคิว
วิเลขสวยด้วย เก้าสิบเก้า Eliminate ครับ Average Team Contribute โอ้โหเฉลี่ยต่อเกมนะพี่ดิว
ครับผม
สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะมากกว่าหน้าที่ของตัวเองที่ ยี่สิบห้า นะเพราะว่าคนคนหนึ่งอ่ะยี่สิบห้าพอแล้ว
ใช่
นะนี่สามสิบเฉลี่ย
นี่คือทำนี่คือทำเกินเพื่อนนะ
เฉลี่ย
นี่ถือว่าทำเกินเพื่อนเลยเพื่อนชุบแป้งทอด
เออ
อะไรอ่ะ
สองหมื่นหนึ่งพัน
<laughs>
สามสิบแปด damage ที่จ่ายออกไปครับ เก้าร้อยเก้าสิบหก
อืม
จุดสี่สี่ นาทีในการ survive ตีเป็นชั่วโมงเท่าไหร่อันนี้ เก้าร้อยสิบหกนาที
ส่งมาเร็วนะ เอฟ เอฟ ผมไม่ได้เปิดไปตรงนี้นะ อ่ะคุณทำสิ
สิบหกชั่วโมง
พูดรอบไปหลายวันเลยนะ <laughs> รอบเกือบครึ่งวันเลยนะนี่นะ
ไม่รวมทุกเกมไง
อ๋อตกใจ
ถึงเวลาเก้าร้อยหกสิบหกหารหกสิบถูกไหม
เก้าสิบเก้าคิว เลขสวยนะอีกหนึ่งคิวน่าจะได้จริงๆเกมเนี้ย
ไม่สวยแล้วเก้าเก้าพอ
เป็นหนึ่งร้อยใช่เหรอ
top สาม top kill เป็นทางด้านของนูซี่ครับผมเก้าเก้า kill ครับ
ครับผม
รองลงมาตัวนี้แปดสิบเก้าเฮ้ย งวดนี้เก้ามานะผู้ชมผมบอกให้
เลขเก้า คุณผู้ชมฟังผมกับเฟรมนะวิ่งเก้านะบนล่างนะผมรวยทั้งประเทศ
เก้าเก้าแปดเก้าหกเก้าเดี๋ยวจะเชื่อที่สอง TonyK และโดรแกนที่สามครับ
อุ้ย